ครับผมก็วันนี้สวัสดีทุกท่านด้วยครับก็ คลิปนี้ตั้งใจว่าจะพูดถึงจอย PS4 Golf นั่นแหละ ก็คือทีแรกตั้งใจว่าคลิปที่ลงล่าสุดอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว แต่ทีเนี้ยเพราะว่า เหมือนเพิ่งมาเจอ ไอ้เนี่ยก็เลยตั้งใจว่าไหนๆแล้วก็ เอามาพูดดีกว่า เรื่องที่จะพูด2เรื่องคือปัญหาที่เป็นกันเยอะ2อย่าง หนึ่งเลยเสียบแล้วมันชาร์จ เสียบแล้วมันไม่ติดมันกลายเป็นชาร์จ ก็วิธีแก้เนี่ย อาจจะทำให้เราไม่สามารถใช้ฟังก์ชันของการ เขาเรียกอะไรใช้เล่นจอยไร้สายได้ ต้องต่อสายเล่นตลอด แต่ว่า ถ้าเกิดคนที่เขาเป็นปัญหาก็คือการปัญหาที่เสียบจอยแล้วจอยไม่ติดเนี่ย สำหรับผมนะ ก็แปลว่าเขาอะเล่นจอต่อสายอย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่าเขาอะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันไร้สายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ย มันก็จะ น่าจะไม่กระทบกับเขาเท่าไหร่ก็คือ ถอดแบตมันออกครับ ถอดแบตมันออกก็คือ ผมขออนุญาตใช้วิดีโอคนอื่นในการประกอบนะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้จริงๆ คือ ถอดจอย PS4 ประมาณนี้
ค่อยๆดึงนะครับ
ตัวเนี้ย เห็นไหม เนี่ยครับ ตัวเนี้ยคือแบตเราถอดออกไปเลยฮะ เราถอดออกไปเลย ผมจะไม่เปิดเยอะนะ เพราะว่าถ้าใครอยากรู้วิธีถอดไปดูวิดีโอเขา ผมจะไม่เปิดวิธีถอดให้ดู เพราะว่ามันจะเหมือนกับการดูดคลิปเนาะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะดูด ผมแค่ให้เห็นเฉยๆว่าตรงไหนมันต้องถอดตรงไหน คือมันถอดได้ง่ายครับผม แล้วก็คือพอถอดปุ๊บเนี่ย โอเค เมื่อไม่มีแบตก็ไม่ต้องชาร์จ ดังนั้นเสียบแล้วเนี่ย ไม่มีแน่นอนอาการที่แบบเสียบแล้วกลายเป็นชาร์จ อีกอย่างก็คือ วิธีแก้จอยเดินเอง ซึ่งทำได้ง่ายมาก เห็นตรงนี้ไหมฮะ คือวิธีแกะจอยเนี่ย ดูคลิปเมื่อกี้แล้ว คลิปของพี่ฉลามเมื่อกี้เลย ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ แล้วพอเราแกะจนเราเห็นในตัวนี้แล้วเนี่ย ไอตัวนี้มันจะอยู่บนแผงวงจรใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการเป่าลมเข้าไปในนี้ครับผม จะใช้เป็นไหนที่เป่าที่เขาไว้เป่านาฬิกาก็ได้ แต่อย่างของผมเนี่ยผมจะใช้แบบนี้ครับ ดิน แบบนี้ฮะซื้อดินสอสอดไส้แบบนี้ฮะ แล้วก็ถ้าเราเอาไส้มันออกเนี่ยมันจะกลายเป็นท่อดีๆฮะหรือใช้หลอดก็ได้จ่อแล้วก็เป่าเข้าไปเลยฮะเป่าให้ฝุ่นมันออก ใช้ลมนิดหนึ่งแล้วต้องระวังว่าต้องไม่มีน้ำลายในปากนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีฉีดด้วยน้ำยา ล้างหน้าคอนแทคเขาเรียก CFC ใช่ไหม น้ำยา น้ำยา มันจะประมาณนี้ เอาเป็นว่ามันคือน้ำยา มันเป็นน้ำยา CFC อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขออนุญาตนิดนึง น้ำยา CFC นี่แบบเนี้ย contact cleaner มันจะเขียนว่า contact cleaner ซึ่งจะเอาไว้ล้างพวกหน้าแผงสัมผัสอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ ใช้ครับผมฉีดเข้าไปในนี้มันจะเป็นเขาจะแถมท่อเล็กๆมาให้แล้วก็ท่อเจาะเข้าไปตรงช่องตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ฉีดทีละปึ๊ดทีละปึ๊ดปึ๊ดเล็กๆครับผมเบาๆก็พอแล้วพอเราฉีดแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะหนืดทันทีฮะมันจะหนืดทันทีพอโดนน้ำยามันจะหนืดทันทีเราก็ใช้วิธีการ หมุนมันครับหมุนมันหมุนในตัวนี้แหละหมุนตัวก้านเนี่ยก้านตรงกลาง หมุนไปรอบๆครับผมประมาณนาทีนึงแล้วก็วางทิ้งไว้ให้มันแห้งพอน้ำยาแห้งเนี่ย มันก็จะกลับมาลื่นปกติแล้วแล้วทีนี้พอเราล้างหน้าคอนแทคปุ๊บเนี่ย อาการมันก็จะไม่มีแล้วยกเว้นร้ายแรงสุดก็คือ เซ็นเซอร์มันเพี้ยนซึ่งถ้าเซ็นเซอร์เพี้ยนเนี่ย เราก็คือต้องเปลี่ยนในเบ้านี้ใหม่ก็เปลี่ยนไม่แพงครับให้ช่างทำให้ก็ไม่กี่ร้อยหรือจะทำเองก็ได้ถ้ามีความสามารถในการใช้บัตรกรี หรือว่าในการเชื่อมแผงวงจรอะไรอย่างนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้วิธีที่ผมพูดถึงเนี่ย มันเป็นวิธีแก้สำหรับ เวลาที่มันเดินเองมันเพี้ยนเพราะว่ามีฝุ่นเข้าไปติดนะครับผม อันนั้นไอ้วิธีที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้ก็คือมันจะทำการล้างฝุ่นพวกนั้นออก มันจะทำให้ตัวนี้สะอาดแล้วก็ปัญหาหมดไปซึ่งจอยผม ที่มีปัญหาอยู่ประมาณหลายเดือนเลยแหละใช้วิธีนี้แล้วมันหายจริงๆนะมันหายจริงๆครับก็ลองดู